ครับ สวัสดีครับ ผมวุฒิชัย วงศ์วานิชนะครับ จากบริษัทสถาปนิก 110 นะครับ ในฐานะที่เคยออกแบบโรงพยาบาลแล้วก็ ห้อง ICU มาพอสมควรก็เลย ได้รับมอบหมายให้มา พูดเรื่อง การออกแบบ หอผู้ป่วยวิกฤตแรงดันลบนะครับ Negative Pressure ICU นะครับ หอผู้ป่วยวิกฤตความดันลบเนี่ย ก่อนอื่นเลยผมอยากจะให้ เรามาคุยกันเรื่องศัพท์ทางด้านเทคนิคที่ปกติเวลาไปพูดคุยกับทางหมอหรือพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆเนี่ยครับเราจะเจอบ่อยครับเพราะปกติแล้วเนี่ยการออกแบบอาคารปกติเนี่ยจะไม่ค่อยเจอศัพท์พวกนี้นะครับ เริ่มจาก1นะครับ AGP นะครับ Aerosol Generating Procedure นะครับคือหัตถการคือการทำหัตถการที่อาจจะทำให้เกิดการแพร่เชื้อทางอากาศนะครับเช่น การ ใส่การถอดเครื่องช่วยหายใจนะครับ การใช้ หน้ากากแรงดันบวกเพื่อช่วยในการหายใจนะครับการเก็บ เชื้อในระบบทางเดินหายใจนะครับอันนี้ก็คือ AGP นะครับ <coughs> อันที่2ก็คือ AIIR นะครับ Airborne Infection Isolation Room นะครับก็คือห้องแยกโรคผู้ป่วยที่แพร่เชื้อทางอากาศนะครับ ปกติแล้วเนี่ย การแพร่เชื้อทางอากาศที่มีขนาดเล็กกว่า 5 ไมครอน 5 ไมครอนเนี่ยก็จะ นำผู้ป่วยมาอยู่ในห้อง AIIR อันนี้นะครับ อันที่3ก็คือ Anti Room นะครับก็คือห้องที่เป็นห้องปรับความดันก่อนที่จะเข้าไปในส่วนอื่นๆนะครับ อันที่4ก็คือ AP นะครับ Airborne Precaution Precaution ก็คือการระมัดระวังนะครับ AP Airborne Precaution นี่ก็คือมาตรการต่างๆที่ตั้งขึ้นไว้สำหรับการป้องกันติดเชื้อทางอากาศนะครับ ICU ก็ Intensive Care Unit นะครับคือหอผู้ป่วยวิกฤตนะครับ อันต่อมาก็คือ Negative Pressure Room ก็คือห้องพักผู้ป่วยหรือห้องอะไรก็แล้วแต่ที่มีความดันเป็นลบเมื่อเทียบกับห้องข้างๆนะครับ อันสุดท้ายก็คือ PPE อันนี้อาจจะคุ้นหน่อยนะครับเพราะว่า ทาง อาจจะเคยได้ยินบ่อยละจากในทีวีนะครับคือ Personal Protective Equipment นะครับคืออุปกรณ์ในการป้องกันส่วนบุคคลนะครับ หอผู้ป่วยวิกฤตความดันลบนะครับ จะแตกต่างจาก หอผู้ป่วยวิกฤตปกติทั่วไปนะครับ หอผู้ป่วยวิกฤตปกติทั่วไปเนี่ยความดันเนี่ยมักจะเป็นความดันเป็นบวก เพราะเนื่องจาก ป้องกันการติดเชื้อ ของผู้ป่วยนะฮะ เช่นผู้ป่วยที่มีภูมิต้านทานต่ำกว่าปกติ ผู้ป่วยซึ่งเพิ่งผ่าตัดมากลัวติดเชื้อทางแผลอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะ ICU ทั่วไปเนี่ยก็คือจะเป็น ห้องที่มีเป็นความดันบวกนะครับ ส่วนห้องผู้ป่วยความดันลบเนี่ย ก็ไว้สำหรับ เป็นคนไข้ที่มีการแพร่เชื้อทางอากาศ เช่นวัณโรคหรืออะไรอย่างเงี้ยนะโควิด -19 ก็เป็นหนึ่ง ใน เคสที่จะต้องใช้หอผู้ป่วยวิกฤตความดันลบนะครับ หอผู้ป่วยความดันลบเนี่ยก็คือใช้หลักการในการ ควบคุมทิศทางของอากาศนะครับ จากส่วนสะอาดไปส่วนที่ สกปรกขึ้นนะครับสุดท้ายก็จะต้องผ่านผู้ป่วยซึ่งเป็น แหล่ง แพร่เชื้อซึ่งอาจจะแพร่เชื้อได้เนี่ยก่อนที่จะ exhaust ออกไปจากนอกห้องนะครับ สำหรับ ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ negative pressure ICU เนี่ยเพื่อรองรับไอเหตุการณ์โควิด -19 เนี่ยก็สามารถทำได้ประมาณ 3 รูปแบบนะครับ อันที่ 1 เลยก็คือสร้าง negative pressure ICU ขึ้นมาใหม่เลย นะฮะ อันนี้ก็ จะ สามารถทำให้ ออกแบบได้ดีcontrol อะไรทุกอย่างได้ดีที่สุด แต่ว่ามันจะมีการใช้งบประมาณและระยะเวลาในการก่อสร้างมากนะครับ อันที่2นะครับจากโรงพยาบาลทั่วๆไปซึ่งมี ICU อยู่แล้วเนี่ยเราปรับ ICU เดิมเนี่ยมาทำเป็น negative pressure ICU เนี่ยก็จะทำให้ เนื่องจาก ฟังก์ชันเนี่ยก็คล้ายๆกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรามาปรับความดันของแต่ละห้อง อาจจะต้องกั้นห้องเพิ่มในส่วนของ nurse station เนี่ยก็จะทำให้สามารถ ใช้เวลาน้อยลง แล้วก็งบประมาณน้อยลงกว่า จะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ อันที่ 3 เลยเนี่ยก็คือเป็นการที่ปรับจากวอร์ดสามัญหรือว่าจะเป็นวอร์ดเตียงเดี่ยวก็แล้วแต่นะฮะให้มาเป็น negative pressure ICU นะครับ ก็ทำคือง่ายๆก็คือเปลี่ยนจากห้องพักผู้ป่วยธรรมดาเนี่ยก็ ทำให้เป็น AIIR Airborne Infection Isolation Room นะครับ วิธีการนี้ก็อาจจะทำได้รวดเร็ว งบประมาณอาจจะไม่สูงมาก แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดกับ ผังของ วอร์ดเดิมที่จะต้องคำนึงถึงว่ามันจะต้องมาปรับแปลงยังไง ก็ต้องมาต้องคุยเรื่องรายละเอียดต่อไปนะครับ ในส่วนของ flow ของการออกแบบ negative pressure ICU เนี่ยครับก็แบ่ง เส้นทางการเดินทางเนี่ยเป็น circulation เนี่ยมีอยู่ 4 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็คือส่วนคนไข้นะครับ จากใน flow อันนี้ก็คือเป็นทางคนไข้เนี่ยนะครับ จะเข้าจะออกมาเนี่ยจะต้องผ่าน anteroom ก่อน anteroom แล้วก็เข้ามาที่บริเวณ corridor หน้าห้องพักผู้ป่วยนะครับ แล้วถึงจะเข้าไปที่ห้องพักผู้ป่วยซึ่งเป็นห้องแยก1ต่อ1นะครับ อันนี้คือทางเข้าหรือทางออกของ คนไข้นะครับ ในส่วนที่2เนี่ยเป็นเรื่องของ medical staff นะครับ บุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือเป็นพยาบาลเนี่ยครับ ก็จะมีทางเข้าแยกมาต่างหาก เข้ามาจาก corridor ปกติเนี่ยก็เข้ามา change room นะครับ มาใส่เสื้อกาว เปลี่ยนรองเท้า ใส่หมวกนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะเข้าไปที่ส่วนพัก นะครับ staff lounge นะครับ ส่วน staff lounge เนี่ยจะมีห้องน้ำหรือไม่มีก็ควรจะมีห้องน้ำนะครับ แล้วก็จาก staff lounge เนี่ยก็คือจะถึงเวลาทำงานก็เข้าไปที่ nurse station หรือ nurse working area นะครับ nurse station หรือ nurse working area เนี่ยจะไม่ contact โดยตรงกับทาง corridor หน้าห้องผู้ป่วยหรือห้องผู้ป่วยโดยตรงนะครับ การที่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจะไปทำหัตถการกับทางผู้ป่วยในห้องพักผู้ป่วยเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้ามาในห้องห้องหนึ่งนะครับ มาใส่ชุด PPE นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปทำหัตถการกับคนไข้นะครับ ส่วนที่ 3 คือ Clean Supply ครับ Clean Supply ก็คือเครื่องเวชภัณฑ์ยา แล้วก็ผ้าสะอาดต่างๆ ที่เอาไว้สำหรับเปลี่ยนเตียงให้ผู้ป่วยนะครับ ก็จะมีทางเข้าต่างหาก แล้วก็เข้ามาที่เก็บ ของ Supply นะครับ Clean Supply นะครับ ส่วนที่ 4 ก็คือส่วนที่ อุปกรณ์หรือเวชภัณฑ์ หรือว่าผ้าที่ใช้แล้วนะครับ หรือของที่จะต้องทิ้ง เช่น ผ้าก๊อซหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะครับ ในการทำหัตถการกับผู้ป่วยแล้วเนี่ยควรจะมีทางออกนะครับ ออกมาเส้นทางนี้นะมาข้างหลังนี่นะครับ มาที่soiled corridor หรือ Service Corridor นะมาเก็บรวบรวมไว้ที่ห้องห้องหนึ่งนะครับ ในนี้เรียกว่า Dirty Utility ก่อนที่จะเอาไปกำจัดทิ้ง หรือจะไปนึ่งทำความสะอาด หรือจะไปซักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต่อไปนะครับ ในเรื่องของความดันอากาศในแต่ละโซนเนี่ย จะแบ่งได้ เป็น 3 โซนนะครับ ก็คือ 1 พื้นที่ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับ เราจะถือว่าเป็นส่วน clean area นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็คือจะเป็นบริเวณสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นบริเวณที่เป็นค่อนข้างจะเป็น clean area นะครับ ความดันทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นบวกนะครับ นอกจาก clean supply อาจจะเป็น 2 บวกนะครับ ส่วนพอ ส่วนพื้นที่สกปรกหรือพื้นที่ติดเชื้อเนี่ยครับก็คือพื้นที่ที่สีส้มนะฮะโทนสีส้มแล้วก็สีแดงเนี่ยนะครับก็คือพื้นที่ที่เป็น anti corridor anti area ก่อนเข้าห้อง ซึ่งมีผู้ติดเชื้ออยู่นะครับรวมทั้งซอย corridor หรือ service corridor กับพื้นที่เก็บของสกปรกก่อนที่จะเอาออกไปข้างนอกนะครับอันนี้ก็คือพื้นที่ที่ติดเชื้อเราเรียกว่า dirty area นะครับ ส่วนพื้นที่ควบคุมนะครับพื้นที่ควบคุมอันที่3เนี่ยก็คือพวก anteroom ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมทั้ง ห้องคนไข้ด้วยคนไข้เป็นพื้นที่ restrict area พอสมควรนะครับ การควบคุม อากาศใน ICU อันนี้เป็นเรื่องของงานระบบนิดหน่อยนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยมันต้องเข้าตุน ควบคุมตัวแปร บางอย่างนะครับเช่นอันที่หนึ่งคือแรงดันอากาศที่เราบอกว่าเป็นบวกเป็นลบเนี่ยนะครับ หน่วยก็จะเป็นปาสคาลนะครับคือนิวตันต่อตารางเมตรเขาเรียกเป็นปาสคาลนะครับ Air change นะครับระบบอัตราหมุนเวียนของอากาศในห้องเนี่ย มันก็ควรจะมากกว่า 12 Air change 12 Air change ก็คือหมายถึงว่า ใน 1 ปริมาตรของ ห้องห้องหนึ่งเนี่ยเรียกว่า 1 Air change นะครับการที่จะมีอัตราหมุนเวียนของอากาศมากกว่า 12 Air change ก็คือจะต้อง เปลี่ยน ระบบปริมาตรอากาศในห้องห้องนั้นเนี่ย 12 หน ทั้งหมด 12 หนภายใน 1 ชั่วโมงนะครับอันนี้คือตัวอย่างง่ายๆนะครับ การเติม Fresh Air เข้ามาในนี้ก็คือเป็นต้องมากกว่า 2 Air Change ก็คือภายใน 1 ชั่วโมงเนี่ยจะต้องมีปริมาตรอากาศเติมเข้ามาเนี่ย มากกว่า 2 เท่าของปริมาตรอากาศของห้องห้องนั้นนะครับการควบคุมอุณหภูมินะครับระหว่าง 21 ถึง 24 องศาเซลเซียสนะครับความชื้นสัมผัสนะครับ 30 ถึง 60% นะครับ แผ่นกรองอากาศครับแผ่นกรองอากาศเนี่ยที่จะจ่ายเข้าสู่ห้องเนี่ยก็จะต้องผ่านแผ่นกรองชนิด medium filter นะครับ การที่ถ้า จะต้องมี return air การที่จะ return air เนี่ยก่อนก็จะเอา air มา return เข้าเครื่องอีกทีเนี่ยจะต้องผ่าน HEPA filter นะครับ หรือว่าการจะต้อง exhaust อากาศออกทิ้งออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะต้องผ่าน HEPA filter นะครับ ในกรณีที่ ต้องผ่าน HEPA filter ในกรณีที่ จุดที่ exhaust ออกไปข้างนอกเนี่ย ต้องสูงกว่าอาคารประมาณ 3 เมตร ครับเนื่องจากห้อง Negative Pressure ICU เป็นห้องที่มีการควบคุมแรงดันอากาศและมีกระบวนการที่มีการเติมอากาศและดูดอากาศทิ้งนะครับ การสูญเสียความเย็นภายในห้องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีงบประมาณในการจัดทำเนี่ยสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถ จัดทำเฉพาะส่วนที่เป็นความดันอากาศเป็น Negative เนี่ยเฉพาะส่วนห้องพักคนไข้นะครับ ไดอะแกรมของ ห้องพักคนไข้เนี่ยครับตรงนี้ครับเป็นบริเวณที่เป็นห้องพักคนไข้นะครับในห้องพักคนไข้เนี่ยก็จะมี ลม จากแอร์เนี่ยนะครับจ่ายเข้ามาบริเวณปลายเตียงนะครับแล้วก็จะมี exhaust air ตรงบริเวณหัวเตียงนะครับเพื่อที่เอาออกไปนะครับส่วนบริเวณ ตรงนี้เป็นบริเวณ ante room นะครับทั้งสองห้องนี้ก็จะมีชุดประตูก็จะต้องเป็นระบบเซ็นเซอร์แล้วก็มีรีโมทแล้วมีตัววัดค่าความดันของแต่ละห้องนะครับ ส่วนระบบอื่นๆนะครับระบบไฟฟ้าเนี่ยก็ จะต้องการติดตั้ง fitting ต่างๆเนี่ยก็ต้อง คำนึงถึงการ leak ของ pressure ภายในห้องนะครับเต้ารับต่างๆในของ ICU เนี่ยมันก็ควรจะ ผ่าน มี generator ถ้าเกิดไฟดับจะได้ไม่มีปัญหานะครับระบบสื่อสารระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ต้องเตรียมแลนเตรียม อุปกรณ์ไร้สายให้เพียงพอสำหรับรองรับอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ ระบบสุขาภิบาลนะครับถ้าจะมีอ่างล้างมือห้องน้ำอะไรพวกนี้ก็ควรจะมีระบบเป็นเซ็นเซอร์เพื่อที่ผู้ใช้งานจะได้ไม่ต้องสัมผัสกับสุขภัณฑ์นะครับ ระบบดับเพลิงก็ควรจะมีระบบดับเพลิงปกตินะครับแต่ควรจะรีโมทไปให้ทางพยาบาลเห็นถ้าเกิดมี จะได้พยาบาลจะได้เข้าไปช่วยคนไข้ได้ทันเวลานะครับ ระบบ Access Control นี่ก็คือ ใช้ระบบเซ็นเซอร์นะครับ ระบบ Medical Gas ที่จะคำนึงเนี่ยก็ระบบ Medical Gas ใน ICU ก็ปกติอยู่แล้วต้องมีทั้งออกซิเจนมี suction นะครับไนตรัส นะครับ การเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ของในห้อง Negative Pressure ICU เนี่ยนะครับพื้นก็ควรจะเป็นพื้นที่สามารถทำความสะอาดง่ายนะครับมีผิวเรียบมีรอยต่อ ให้น้อยที่สุดหรือไม่มีเลยนะครับอุปกรณ์ที่แนะนำเนี่ยก็คือกระเบื้องยางชนิดม้วนนะครับที่มีเดี๋ยวนี้มันมีกระเบื้องยางที่มีคุณสมบัติแอนตี้แบคทีเรียนะครับส่วนในห้องน้ำเนี่ยอาจจะเป็นพื้น PU ที่เป็น self-leveling นะครับจะได้ไม่ต้องมีรอยต่อนะครับ ส่วนระดับของในห้อง CU ก็ไม่ควรมีระดับนะครับ เพื่อจะได้สะดวกต่อการเคลื่อนย้าย ทั้งผู้ป่วยทั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็ ควรจะใช้วัสดุที่เป็นสำเร็จรูปเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการติด ผนังก็คือจริงๆก็ควรจะเป็นฉาบปูนเรียบทาสีนะครับ ทาสีก็น่าจะใช้สีที่เป็นแอนตี้แบคทีเรีย เช่นเดียวกับฝ้าเพดานนะครับ ฝ้าเพดานก็ควรจะเป็นฉาบเรียบนะครับ แล้วก็ทาสีแอนตี้แบคทีเรียนะครับ ประตูเนี่ยประตูก็ควรจะเป็นประตูที่แบบ ต้องคำนึงถึงการเปิดปิด ได้สะดวกนะครับ ขนย้ายคนไข้ได้ สะดวกนะครับ ไม่ควรใช้มือสัมผัสอาจจะเป็นเซนเซอร์หรือเป็น touchless นะครับ control นะครับ ความกว้างของช่องประตูนะครับของช่องของประตูที่จะต้องเข็นเตียงผู้ป่วยเนี่ยก็คือกว้าง ไม่ควรน้อยกว่า 1.8 นะครับ ส่วนที่จะเล็กลงมาหน่อยก็ไม่ควรน้อยกว่า 1.50 เมตร 1.5 นะครับ ส่วนประตูห้องอื่นก็ประมาณ 90 เซนไม่ควรต่ำกว่านี้นะครับ ประตูก็ไม่ควรมีธรณีประตูนะครับ ส่วน ซีลของประตูนะครับ มันควรจะเป็นเดี๋ยวนี้ประตูเนี่ยมันจะเป็นประตูชนิด drop seal หรือไม่ก็เป็น hermetic นะครับ ประตู 2 ชนิดเนี่ยเป็นประตู ที่สามารถ กันอากาศได้คือกันการ ไหลของ อากาศจากห้องไปสู่อีกห้องหนึ่งนะครับปกติเราจะใช้ในพวกห้อง ICU ห้องผ่าตัดนะครับ ประตูบานสปริงนี้จะไม่เหมาะเลย เพราะว่าจะมีช่องว่างและประตูระหว่างบานเนี่ยเยอะนะครับ ตัวอย่างของหอผู้ป่วยวิกฤตทั่วไปนะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างของ ICU ในห้องปกตินะครับ พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ของ แผนก ICU นะครับ ในพื้นที่อันนี้ ก็จะมีเรื่องของ circulation นะครับ circulation อันแรกเลยนี่ก็คือคนไข้ นะครับ คนไข้เนี่ยเข้ามาทางนี้นะครับ ผ่าน anteroom ก่อน นะครับ แล้วก็ถึงจะไปห้องแยกแต่ละห้อง เผอิญ ICU อันนี้นะครับ มี ICU สำหรับติดเชื้อเนี่ย2ห้อง คือบริเวณนี้กับบริเวณนี้ แยกทางเข้านะครับ ผู้ป่วยสำหรับติดเชื้อเนี่ยผ่านเข้ามาปุ๊บผ่าน anteroom แล้วถึงจะเข้ามาที่ห้องผู้ป่วยติดเชื้อผู้ป่วยติดเชื้อเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกตรงนี้ นะครับ อันนี้คือทางเข้าของคนไข้ ทางเข้าของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเข้ามาพับนะครับ เข้ามาตรงนี้ แล้วก็เข้ามา ทำงาน ที่ nurse station หรือ working area บริเวณนี้นะครับ เป็นพื้นที่สีเขียว อันนี้เป็น ICU ซึ่งเป็น ICU ปกติก็ไม่ได้ ซีเรียสกับการ ติดเชื้อทาง airborne มากนักก็เป็นการทำงานปกติของ ICU ปกติ นะครับ สีฟ้านี่เป็นบริเวณพื้นที่ทางเข้าของส่วนสะอาดนะครับ เวชภัณฑ์ต่างๆนะครับ ส่วน ของสกปรกของใช้แล้วหรือเวชภัณฑ์ใช้แล้วเนี่ยก็คือจะต้องออกมาจากห้องหลังจากทำหัตถการเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกมาจากห้องผู้ป่วยเนี่ยมาเก็บไปก่อน หรือจะมาล้างเครื่องมือเพื่อที่จะออกไปข้างนอกอีกที อันนี้เป็น flow diagram ของ ปกติ เรื่องของความดันนะครับ ตรงนี้สีฟ้านี่ครับเป็นบริเวณที่ ทำงานของแพทย์และพยาบาล หรือบุคลากรทางการแพทย์ หรือห้องเก็บของทางเวชภัณฑ์ก็จะเป็น แรงดันก็จะเป็นบวก นะครับ ก็หรือบวกลบในบริเวณที่ไม่ได้ซีเรียสมากก็คือจะ nurse working area กับตอนนี้ ส่วนบริเวณสีส้มนี่คือบริเวณที่เป็นผู้ป่วยอยู่ นะครับ ผู้ป่วยอยู่นี่ก็จะเป็น บวกลบเป็นไอห้องผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นบวก นะครับ แต่ว่าบริเวณ corridor ตรงนี้ ก็จะเป็นบวกลบก็คือเป็นแรงดันปกติ นะครับ ส่วน ห้องผู้ป่วยติดเชื้อเนี่ยครับสีส้ม เริ่มสีส้มปุ๊บเนี่ยก็แสดงว่าเป็นลบแหละ ลบนะครับ แล้วก็ในห้องผู้ป่วยจะเป็นลบเป็น2ลบนะครับ ถ้าเกิดมีห้องน้ำก็จะเป็น3ลบต้องลบมากกว่าห้องผู้ป่วยนะครับ แล้วก็มีของเสียของใช้แล้วอะไรพวกนี้ก็เอามาเก็บไว้ ตรงนี้เป็นลบหมด ก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะครับ นี่เป็น ผู้ ICU ปกติ ส่วนทีนี้ตัวอย่างของ Negative Pressure ICU นะครับ อันนี้ผมก็เลยลอง ทำ Negative Pressure ICU ขึ้นมานะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณของ Negative Pressure ICU โดยมีผู้ป่วยอยู่ด้านบนนะครับ 8 ห้อง ตรงบริเวณข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นบริเวณ การทำงานของ nurse หรือบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งทางเข้าทางออกนะครับ Circulation อันแรกนะครับ ก็คือ circulation ของผู้ป่วยก็คือเข้าทางนี้นะครับ ผู้ป่วยเนี่ยผ่าน anteroom มานะครับ มาที่ ante corridor นะครับก่อนที่จะไปที่ห้องพักผู้ป่วย นะครับ อันนี้ทางเข้าผู้ป่วย ทางเข้าของบุคลากรทางการแพทย์นี่เข้ามาปุ๊บเปลี่ยนรองเท้านะครับ มาตรงนี้ก็มา ใส่เสื้อกาว ใส่หมวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เข้ามาถ้าจะมีก็ห้องน้ำก็มีห้องน้ำชายหญิง แยกชายหญิง กลับมาเป็นที่ lounge นะครับห้องพักผ่อน ก่อนที่จะเปิดประตูเข้ามาเป็นส่วนของ nurse working area นะครับ nurse working area ตรงนี้กั้นเป็นห้องนะครับ ไม่สามารถไป ติดต่ออยู่เข้ากับตรงไอตัว corridor ตรงนี้หน้าห้องผู้ป่วยได้ สมมุติว่าพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์จะต้องไปทำหัตถการกับผู้ป่วยนะครับ จะต้องออกมาจาก nurse working area เข้ามาเปลี่ยนชุดก่อน มาใส่ชุด PPE ก่อน ถึงจะออกไปทำหัตถการ กับผู้ป่วยนะครับ เมื่อทำหัตถการกับผู้ป่วยเสร็จแล้วเนี่ยก็จะต้องกลับมานะครับ มาถอดชุด PPE ก่อน นะครับ ชุด PPE ที่ถอดแล้วเนี่ยก็ส่งเข้ามาที่ Dirty Utility นะครับ ถอดชุดปุ๊บจะอาบน้ำแต่งชุดแล้วก็ออกไปที่ corridor ปกตินะครับ อันนี้ circulation ของบุคลากรทางการแพทย์ ส่วนทางเข้าของเวชภัณฑ์หรือยาอะไรพวกนี้ก็คือครับสีฟ้านี่ครับเข้ามาแล้วก็มาเก็บตรงส่วนซ้ายนี่ นะครับ ส่วนของเสียเนี่ยที่เกิดจากการทำหัตถการเนี่ยนะครับ ก็จะจากห้องเนี่ยครับที่ออกมาปุ๊บเนี่ยมาที่ Service Corridor หรือ soiled Corridor ที่ว่านี่นะครับ มาปุ๊บแล้วก็มาเก็บไว้ที่ Dirty นี่ก่อน แล้วถึงจะออกไปนะครับ ในส่วนของแรงดันนะครับ เริ่มจากที่ ข้างนอกก่อนเข้ามาปุ๊บผู้ป่วยเข้ามาจะเป็นบวกลบนะครับมาที่ anteroom ตรงนี้เป็นบวกลบอยู่นะครับ มาจนถึงเข้ามาที่ ante corridor ตรงนี้เริ่มเป็นลบแหละ1ลบนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ห้องพักผู้ป่วย ห้องพักผู้ป่วยนี่ก็เป็น2ลบ นะครับ ของเสียที่เกิดจากหัตถการก็จะต้องออกมาที่ Service Corridor ตรงนี้ก็เป็น2ลบนะ2ลบหมด กลับเข้ามา มาที่ห้องเก็บ Dirty Utility ตรงนี้ก็เป็น3ลบ ก่อนที่จะแพ็คใส่ซีลแล้วก็ออกไปที่ corridor ปกตินะครับ อันนี้คือแรงดันของทางเข้าผู้ป่วย ส่วนสีฟ้าทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะเป็นเรื่องของแรงดันเป็นบวกทั้งนั้นนะครับ เป็นเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์กับเวชภัณฑ์ อันนี้เป็น circulation ของ negative pressure ICU นะครับ อันนี้เขาผู้ป่วยเข้ามาผ่าน anteroom เพื่อถึงจะเข้ามาที่ anti corridor ก่อนที่ไปห้องพักผู้ป่วยนะครับ บุคลากรทางการแพทย์นี่เมื่อกี้ที่อธิบายให้ฟังเพิ่มมาตรงนี้นะครับ จะออกไปหัตถการผู้ป่วยก็ต้องมาเปลี่ยนชุดใส่ PPE นะครับ ก่อนที่ไปทำหัตถการทางการแพทย์ทำเสร็จแล้วก็มาถอดชุด PPE ก่อนที่จะมา อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกไปข้างนอกนะครับ ส่วน ของเวชภัณฑ์กับยาก็เข้ามาแล้วมาเก็บที่ฝั่งซ้ายนี่นะครับ เป็นสีฟ้าแรงดันเป็นบวกหมดนะครับ ของเสียที่เกิดจากเวชการหัตถการก็ออกมาแล้วมาเก็บที่ utility แล้วก็ก่อนที่จะออกไปข้างนอก อันนี้เป็นภาพรวมที่ให้เห็นเป็น 3 มิติ นะครับของ negative pressure ICU อันนี้อีกอันหนึ่งครับเป็นการ ปรับหอพักผู้ป่วยวอร์ดซึ่งมีอยู่เดิมนะครับ มาเป็นหอผู้ป่วยวิกฤตทางแรงดันลบนะครับ negative pressure ICU อันนี้เป็นแปลนของวอร์ดมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ อันนี้เป็นแปลนปกตินะครับ พื้นที่สีขาวเนี่ยคือบริเวณที่ต้องปรับปรุง นะครับ เป็น negative ICU นะครับ เอา circulation ก่อนนะครับ circulation คือคนไข้นะครับ คนไข้ก็มาปุ๊บ มาปกตินี่แหละครับ ผ่าน anti area anti room ก่อนที่จะไปเข้าห้องพักนะห้องพักมีอยู่เท่านี้นะ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ห้องนะครับ อันนี้คือ ห้องพักผู้ป่วยนะครับ ส่วนบุคลากรทางการแพทย์นะครับ เข้ามาปุ๊บมาทำงาน ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำงาน นะครับ ส่วนพื้นที่ทำงานปุ๊บจะเข้ามาทำหัตถการของผู้ป่วยก็คือออกมา เปลี่ยนชุด แล้วก็ถึงจะเข้าไปทำหัตถการนะครับ ทำหัตถการเสร็จปุ๊บก็ออกมา ถอดชุด PPE นะครับ แล้วก็ อาบน้ำแล้วก็ออกไปข้างนอกปกตินะครับ ส่วนหัตถการเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เนื่องจากเป็นการปรับปรุงจากวอร์ดธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ย corridor ตรงบริเวณนี้จะ ค่อนข้างจะ ยุ่งพอสมควรนิดนึงนะครับ มาออกของเสียออกมาปุ๊บมาเก็บไว้เพื่อที่จะรอขนไปที่อื่น นะครับ ส่วน ห้องเก็บของห้องเก็บยาก็เข้ามาที่บริเวณตรงนี้ นะครับ เรื่องความดันของแต่ละห้องนะครับ บริเวณตรงนี้ครับ บริเวณที่ห้องพักผู้ป่วย รวมทั้งพื้นที่ที่ถอดชุด PPE ตรงนี้เป็นพื้นที่ถอดชุด PPE จากความดันจะเป็นลบ 1 ลบนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็น2ลบ นะครับ ของ เสียที่ออกมาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็น ลบมากกว่าเดิม เพื่อที่เป็น2ลบหรือ3ลบ เพื่อที่จะรอผลย้ายออกไปเนี่ยเป็น dirty storage นะครับ ส่วนสีเหลืองเนี่ยเป็นส่วน เป็นห้องปรับความดันก็คือ anti room นะครับ ส่วนสีฟ้านี่เป็นส่วนที่ทำงาน บุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งห้องเก็บของห้องเก็บเวชภัณฑ์ อันนี้ก็เป็นภาพรวมเห็นทั้งความดันเห็นทั้ง circulation นะครับ ก็น่าจะ หมดอยู่แค่นี้ครับ ขอฝากไว้หน่อยว่าเราจะไม่ปล่อยให้วิชาชีพ สายทางการแพทย์ต่อสู้เพียงลำพังนะครับ พวกเราเป็นสถาปนิกก็ พยายามช่วยได้เท่าที่จะนึกออกในช่วงนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ